ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคุณพี่แอร์สวและ Channel
แอร์สว
คลิปนี้นะคะทุกคนก็มีที่มาที่ไปจากเมื่อประมาณสัก2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะคุณพี่ได้ทำการไลฟ์พูดคุยกับแฟนเพจใน Facebook แล้วก็มีคนถามขึ้นมาว่ามี item ไหนบ้างไหมที่พออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยเราจะไม่อยากใช้ของที่เราเคยใช้เดิมๆอ่ะพูดง่ายๆก็คือตอนสมัยสาวๆใช้อย่างหนึ่งพออายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีการดูแลที่มันมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้เนี่ยคุณพี่คิดว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวก็เลยขอหยิบมาทำคอนเทนต์ในคลิปนี้ สิ่งแรกที่คุณพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะนึกถึงเหมือนกันก็น่าจะเป็นผิวหน้าแล้วก็ผิวกายสกินแคร์ที่เราใช้เนี่ยด้วยความที่ตอนสมัยสาวๆผิวเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกเราก็ไม่ค่อยแบบใส่ใจอะไรมากเนาะแต่พออายุมากขึ้นอ่ะผิวมันก็เสื่อมตามกาลเวลาถูกไหมคอลลาเจนก็หมดริ้วรอยก็มาความชุ่มชื้นตามธรรมชาติก็แทบจะไม่เหลือแล้วเราก็ต้องพิถีพิถันใส่ใจมากขึ้นทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายอย่างตอนสมัยสาวๆเนี่ยนะบินมาเหนื่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าล้างหน้านอนก็บุญแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือกว่าจะได้นอนก็คือโอตปาเข้าไปค่ะ 5-6 ขั้นตอน อย่างที่สองเนี่ยก็คือผมอันนี้ก็น่าจะพอนึกออกกันใช่ไหมคะพออายุมากขึ้นเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะก็จะมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางรากผมไม่แข็งแรงตอนสมัยสาวๆเนี่ยผมเราไม่มีปัญหาอะไรเนอะก็คือใช้อะไรก็ได้เลือกแชมพูคือเลือกกลิ่นจ้ะ อย่างตัวคุณพี่เนี่ยเวลาไปบินเนี่ยบอกเลยนะว่าด้วยความที่เราแบบก็อยากจะจัดกระเป๋าให้มันเบาๆอ่ะตามโรงแรมมีอะไรก็ให้ใช้ก็ใช้คือไม่พกแชมพูส่วนตัวไปบินน่ะ พังมากเดี๋ยวนี้นี่คือไม่ได้เลยจะซื้อแชมพูสักขวดนี่คือพลิกฉลากอ่านแล้วอ่านอีกนะว่าต้องไม่มีซิลิโคนไม่มีซัลเฟตไม่มีสารที่ก่อให้เกิดอันตรายต้องอ่อนโยนสุดๆแล้วก็ทั้งเซรั่มทั้ง hair tonic โน่นนั่นนี่ก็ประโคมบำรุงกันเข้าไปนะไม่ให้ผมแล้วก็หนังศีรษะเราอ่ะมันอ่อนแอมากไปกว่านี้ ที่3สิ่งสุดท้ายนะคะที่คุณพี่อยากจะเอามาแชร์ยาวๆให้ทุกคนฟังในวันนี้เพราะว่าคุณพี่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังนึกไม่ถึง นั่นก็คือฟันแล้วก็สุขภาพช่องปากของเรานั่นเองค่ะเพราะว่าอย่างตัวคุณพี่เนี่ยนะบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณพี่ก็มองข้ามแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับการดูแลเหงือกและฟันแล้วก็สุขภาพช่องปากเราเนี่ยมากเท่าที่ควรนักมารู้ตัวอีกทีก็เกือบสายแล้วยาสีฟันเนี่ยเอาจริงๆนะคนทั่วไปมักจะลืมให้ความสำคัญกับการเลือกซื้อยาสีฟันที่ดีกับเหงือกและฟันของเราอย่างตัวคุณพี่เองเนี่ยบอกตามตรงนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเลยเวลาเลือกซื้อยาสีฟันเนี่ยก็คืออะไรก็ได้ยาสีฟันอะไรมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละจนถึงวันที่คุณพี่มีปัญหาเรื่องอาการเสียวฟันใครที่มีปัญหาอาการเสียวฟันเหมือนกันเนี่ยก็จะเข้าใจเลยนะว่ามันรบกวนชีวิตมากๆโดยเฉพาะอีฉัน ซึ่งเป็นสายกินตัวท็อปเนี่ย
เข้าหน้าผลไม้นะ ผลไม้เย็นๆ ฉ่ำๆ ของเปรี้ยว ของหมักดอง ไอติม บิงซู ชานมไข่มุก
ที่พูดมาเนี่ยมันจี๊ดทุกตัวเลยคุณขา มันทำให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถอยู่ร่วมกับอาการเสียวฟันนี้ได้ ตอนนั้นนะคุณพี่ลองไปหลายอย่างมากๆเลยนะ ยาสีฟันตัวไหนเด็ดตัวไหนดัง ตัวไหนที่บอกว่าช่วยลดอาการเสียวฟันเนี่ยคุณพี่หามาลองหมด แต่ว่ามันก็ยังไม่เจอตัวไหนที่มันแบบ work จริงๆ ในที่สุดฟ้าก็ประทานให้คุณพี่ได้รู้จักกับยาสีฟัน Doctorv
ฟ้าเนี่ยเอาจริงๆก็คือรุ่นพี่แอร์นี่แหละนะชื่อพี่ฟ้า
จากที่คุณพี่ได้ลองใช้ยาสีฟัน Doctorv มาประมาณแค่สัปดาห์ที่ 2 เท่านั้นนะคะ อาการเสียวฟันเนี่ยมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย จากเดิมเนี่ยที่เราแค่ดื่มน้ำเย็นยังแทบจะไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ก็คือ บิงซู สมูทตี้เสาวรสที่ทั้งเย็นทั้งเปรี้ยวเนี่ยสบายๆเลย ไม่มีอาการจี๊ดอีกแล้ว เฮ้ย Amazing มาก นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณพี่รู้สึกว่า เฮ้ย item นี้ต้องแชร์แล้วแหละ คุณพี่ก็เลยเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในเพจ Facebook ของ Doctorv อยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปแล้วก็คุณงามความดีของยาสีฟันหลอดนี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดายังไง ยาสีฟัน Doctorv เนี่ยเป็นยาสีฟันออร์แกนิกที่คิดค้นแล้วก็ผลิตโดยทันตแพทย์ โอ้โห ไม่แปลกใจเลย <laughs> เรื่องฟันไม่เชื่อหมอฟันแล้วจะเชื่อใคร พอเข้าไปหาข้อมูลแล้วเนี่ยก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นยาสีฟันที่เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก ไม่มีพาราเบน ไม่มีไตรโคซาน ไม่มีผงขัดฟันหยาบ ไม่มีพวกสารอันตรายสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ต่างๆ เขาก็ยังเป็นสูตรเข้มข้นไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ เวลาใช้เนี่ยใช้แค่ประมาณเม็ดข้าวโพดเท่านั้นนะใช้นิดเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วยาสีฟัน Doctorv เนี่ยผลิตจากสารสกัดจากสมุนไพรกว่า 12 ชนิดเลย ที่เด่นๆว้าวๆเลยเนี่ยนะก็คือเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือเนี่ยช่วงนี้ดังมากเลยหลายๆคนก็น่าจะพอรู้นะคะว่าเขามีสรรพคุณช่วยเรื่องลดการอักเสบแล้วก็ยังมีโสมสกัดโพรโพลิสกานพลูแล้วก็มีแต่ ingredient ที่เด็ดๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูสิ่งที่ทำให้คุณพี่รู้สึกว่าชอบมากๆว้าวมากๆประทับใจจนอยากจะเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันเนี่ยนะคะเขาไม่ใช่แค่จะช่วยลดอาการเสียวฟันนะเขายังช่วยลดกลิ่นปากระหว่างวันได้อีกด้วยอย่างตัวคุณพี่เนี่ยเป็นคนที่เคยจัดฟันมาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่รีเทนเนอร์ทุกคืนแม้กระทั่งตอนกลางวันเนี่ยบางวันเราก็ใส่ด้วยแล้วก็ตัวรีเทนเนอร์เนี่ยมันทำให้เกิดการแบบ การเก็บกักน้ำลายอ่ะซึ่งมันจะทำให้เกิดคราบ plaque คราบหินปูนเนี่ยเร็วกว่าปกติซึ่งมันก็คือตัวการทำให้เกิดกลิ่นปากนั่นเองนี่เล่าไปก็อายเหมือนกันนะ คือปกติเราจะไม่ค่อยมั่นใจเรื่องกลิ่นปากระหว่างวันไงโดยเฉพาะอย่างวันที่เราบินแบบไฟยาวๆอย่างเงี้ยบางทีเราก็แบบเฮ้ยเราต้องคุยกับคนเยอะเราต้องพูดกับผู้โดยสารเยอะอะเราก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจว่าเรามีกลิ่นปากไหมบางทีก็อมลูกอมจนแบบลิ้นเปื่อยเลยนะจนกระทั่งคุณพี่มีโอกาสได้มาลองใช้ยาสีฟัน Doctorv เนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าเขาจะช่วยบรรเทาเรื่องอาการเสียวฟันอย่างเดียวแต่ว่าไปไปมากลายเป็นว่าเขาช่วยทำให้เรารู้สึกได้เลยนะว่าปากเราลมหายใจเราเนี่ยมันสะอาดสดชื่นได้ยาวนานกว่าการใช้ยาสีฟันปกติเนี่ยมากๆเลยแล้วเรื่องกลิ่นปากเนี่ยมันมีเหตุผลนะมันมีคำอธิบายนี่คุณพี่ไม่ได้มโนเองด้วยความที่ยาสีฟัน Doctorv เนี่ยเขาเป็นสูตรเข้มข้นไม่ผสมแป้งเหมือนยาสีฟันทั่วๆไปแล้วก็เจ้าแป้งเนี่ยแหละมันเป็นตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เกิดกลิ่นปากพอเราเปลี่ยนมาใช้ยาสีฟันที่ไม่ผสมแป้งเนี่ยมันก็เลยทำให้ปากเราลมหายใจเราเนี่ยสะอาดสดชื่นได้ยาวนานมากกว่ายังไม่หมดแค่นั้นไม่ใช่แค่ลดอาการเสียวฟันแล้วก็ทำให้ลมหายใจเนี่ยสะอาดสดชื่นได้ยาวนานกว่าปกตินะยาสีฟัน Doctorv ยังช่วยให้ฟันขาวขึ้นด้วยโอเคมันไม่ได้ขาวขึ้นเหมือนแบบเราไปฟอกสีฟันอะไรเบอร์นั้นนะแต่ว่ามันช่วยให้ฟันเราอะขาวขึ้นนิดนึงแล้วฟันอะมันจะดูเงาขึ้นดูดีขึ้นน่ะเนี่ยพอมาย้อนคิดดูนะทุกคนมันทำให้เราคิดได้ว่าที่ผ่านมาเราแทบจะไม่ให้ความสำคัญกับการเลือกซื้อยาสีฟันที่มันดีกับสุขภาพเหงือกและฟันของเราเลยทั้งๆที่แบบยาสีฟันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราใช้อย่างน้อยวันละ2 ครั้งถูกไหม เราจะมาเลือกแบบอะไรก็ได้ มันไม่ได้สิขนาดเอาแค่ยาล้างเล็บเนี่ยเราใช้เดือนหนึ่งเท่าไหร่ครั้งสองครั้งเรายังต้องเลือกแล้วเลือกอีกยังต้องออร์แกนิกเลยนี่คือฟันน่ะคือฟันเราเหงือกเราสุขภาพช่องปากเราอะซึ่งเวลามันมีปัญหาขึ้นมาทีอะค่าซ่อมค่า maintenance มันแพงเข้าคลินิกทำฟันแต่ละครั้งนี่เดินออกมาคือ ตัวเบาเลยจ้า แล้วทำไมเราถึงไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพปากและฟันเราให้มันดีมากกว่านี้ อันนี้คุณพี่อยากจะเตือนเลยนะทุกคนว่าลงทุนกับการดูแลสุขภาพช่องปากเถอะ ไม่ต้องรอให้มันพังก่อน เพราะว่าค่าซ่อมอ่ะมันแพง เราซื้อครีมกระปุกหนึ่ง 3,000 4,000 เราก็ซื้อได้ เพราะว่าเรากลัวเหี่ยวถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยยอมลงทุนกับการดูแลสุขภาพช่องปาก ดีกว่าต้องไปหาหมอฟันเวลาที่มันมีปัญหาทีหลัง หลอดนี้คุณพี่ซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีวางขายที่สยามพารากอน เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทีย วิลล่า ฟู้ดแลนด์ วัตสันออนไลน์ แล้วก็ตามพวกร้านขายของสุขภาพต่างๆ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะว่ามีขายที่ไหนบ้าง หาซื้อไม่ยากเลย มีหลายที่มากๆ อันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะว่าตอนที่เราเห็นเขาวางขายอยู่ที่ shelf อะตอนแรกเราก็แบบ พังงะนิดนึงนะด้วยความที่ราคาเขาแอบแรงอ่ะถ้าเทียบกับยาสีฟันเดิมๆที่เราเคยใช้แบบตามท้องตลาดอ่ะราคาเขาก็แอบสูงนิดนึงแหละแต่ว่าพอได้ใช้แล้วนะทุกคนนี่ขอรับประกันด้วยเกียรติของแอร์โฮสเตสแก่ๆ
แอร์โฮสเตสแก่แก่
คนหนึ่งเลยว่าจะไม่รู้สึกเสียดายเงินเลยแล้วก็ไม่มีความรู้สึกอยากจะกลับไปใช้ยาสีฟันแบบเดิมๆอีกเลยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงๆเอาแค่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องลดอาการเสียวฟันให้เราได้เนี่ย ก็อยากจะกราบแล้วแล้วนอกจากนั้นเขาก็ยังช่วยเรื่องกลิ่นปากแล้วก็ช่วยให้ฟันขาวขึ้นได้อีกเนี่ย บอกเลยว่าหลอดแค่นี้เนี่ยทั้งเรื่องกลิ่นเหงือกเสียวหลอดเดียวจบประมาณนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทายว่าฟังแล้วเนี่ยอยากจะพุ่งตัวออกไปซื้อยาสีฟัน Doctorv มาใช้อย่างคุณพี่บ้างเลยใช่ไหมใครที่สนใจอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อสอบถามใดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook ของ Doctorv เลยนะคะเดี๋ยวคุณพี่จะขึ้นรูปไว้ให้นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะวันนี้ก็เอาสิ่งดีๆมาแชร์กันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าคุณพี่จะมีอะไรดีๆมาฝากทุกคนอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย